สวัสดีครับคุณผู้ชมคนอยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้ผมจะขอมาอัปเดตในส่วนของราคารถจักรยานยนต์ Kawasaki ที่ทาง Kawasaki Motor Enterprise ประเทศไทยได้มีการปรับราคารถมากขึ้นถึง สิบเจ็ด รุ่น เนื่องมาจากสาเหตุก็คือต้นทุนนั้นมันเพิ่มสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งวัตถุดิบ แล้วก็ราคาน้ำมันที่มันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ราคาค่าขนส่งทั้งในแล้วก็ระหว่างประเทศเนี่ยมันดีดสูงขึ้นอีกด้วย อีกทั้งภาษีสรรพสามิตแล้วก็ดัชนีราคาผู้บริโภคก็เพิ่มสูงขึ้นตามด้วย ทั้งหมดนี้จึงส่งผลให้ต้นทุนของทางบริษัท Kawasaki Motor Enterprise มันเพิ่มมากขึ้นจึงทำให้ต้องประกาศปรับราคาเพิ่มขึ้น ทั้งสิ้น สิบเจ็ด รุ่นครับ แล้วก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง เดือนหน้าเป็นต้นไปโดยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะดูตัวเลขชัดๆในแต่ละรุ่นเนี่ยทางผมเองได้ทำลิงก์อัปเดตจากราคาเดิมไปที่ราคาใหม่ของทุกรุ่นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันก่อนเลย สองพันยี่สิบสอง เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ เอ บี เอส เดิมทีครับราคาจะอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพัน ครับ อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เสร็จรุ่นต่อมาก็คือตัว เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ Adventure เอ บี เอส รุ่นนี้ราคาเดิมจะอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เพิ่มมาอีก หนึ่งพัน เช่นกัน ก็จะอยู่ที่ สามแสน ถ้วน ขยับมาที่ตัว แซด สี่ร้อย เอ บี เอส สองพันยี่สิบสอง ครับ จากเดิม หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อย บาท ขยับปรับเพิ่มขึ้นมา สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเลย แล้วก็ตัว แซด สี่ร้อย เอส อี เอ บี เอส สองพันยี่สิบสอง ครับ จากเดิมเนี่ย สองแสนห้าพันเจ็ดร้อย ก็พุ่งขึ้นมาถึง สองแสนสองหมื่นสามพัน บาท แล้วก็ยังอยู่ที่คลาส สี่ร้อย อยู่ครับ นั่นก็คือตัว สองพันยี่สิบสอง Ninja สี่ร้อย เอ บี เอส จากเดิม สองแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท เพิ่มขึ้นมาเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท แล้วก็แน่นอนครับ ตัว Ninja สี่ร้อย เอส อี เอ บี เอส สองพันยี่สิบสอง จากเดิม สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท ขยับปรับขึ้นมาเป็น สองแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ต่อมากันที่ตัว Sport Replica อย่างตัว แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า อาร์ เอ บี เอส สองพันยี่สิบสอง จากเดิมครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ปรับขึ้นมาเป็น สองแสนแปดหมื่นสามพัน บาท ด้านตัว แซด สองห้าศูนย์ เอ บี เอส ครับ โฉมปี สองพันยี่สิบสอง จากเดิม หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ปรับเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ฝั่งคู่แฝดของมัน Ninja สองห้าศูนย์ เอ บี เอส สองพันยี่สิบสอง จากเดิมครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น สามพันเก้าร้อย บาท ขยับมาที่ตระกูลของตัว Touring ในคลาส สามร้อย Versys X สามร้อย Touring เอ บี เอส สองพันยี่สิบ ครับ จากเดิม สองแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ปรับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ หนึ่งพัน บาทจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสี่ร้อย บาท ทางฝั่งตระกูล เค แอล เอ็กซ์ เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ สองพันยี่สิบสอง จากเดิม หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท เพิ่มมาเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท และรุ่นท็อปของมันครับ ก็คือ เค แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ เอส อี เอ บี เอส สองพันยี่สิบสอง จากเดิม หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย ปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย สำหรับตัว Super Naked อย่าง แซด พัน เอ บี เอส สองพันยี่สิบสอง จากเดิม หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เพิ่มขึ้นมา สองพัน บาทอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดร้อย บาท แล้วก็รุ่นท็อปครับ แซด พัน อาร์ เอ บี เอส สองพันยี่สิบสอง จากเดิม หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เพิ่มขึ้นมา สองพัน บาท เช่นเดียวกันอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท ทางฝั่งของตระกูล ดับเบิลยู แปดร้อย ครับ ตั้งแต่โฉมปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง ดับเบิลยู แปดร้อย Street เอ บี เอส จากเดิม สามแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท เพิ่มขึ้นมาเป็น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และมาที่ Superbike ตัวแข่งของค่ายยักษ์เขียว แซด เอ็กซ์ สิบ ดับเบิลยู อาร์ เอ บี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด จากเดิม หนึ่งล้านสองแสนแปดพัน บาท ขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสามพัน บาท และอีกรุ่นหนึ่งครับ ก็คือตัว เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์ อาร์ เอฟ โฉมปี สองพันยี่สิบสอง จากเดิม เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ปรับเพิ่มมาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันหกร้อย บาท ดังนั้นเลยครับ ใครมี plan ที่จะซื้อรถ Kawasaki ใน สิบเจ็ด รุ่นนี้ รีบไปจองกันเลยครับ ภายในสิ้นเดือนนี้ เพราะว่าเขาจะเริ่มปรับราคาตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมเดือนหน้าเป็นต้นไป และสำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรผมขอฝากเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคนติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วย รวมถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ไว้ด้วยครับ วันนี้ผมพลก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ